ค่ะเราก็มาแกะกล่องสุ่มที่เราทำเองนะจริงๆเรารู้ทุกอย่างแล้วว่ามันคือตัวอะไรแต่เราจะพยายามแบบทำให้เราแบบ เหมือนที่เราซื้อมานะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแตงโมตัวอื่นไม่อยากได้เลยเอาเป็นกระต่ายกับแตงโม ตัว secret ทั้งหลายก็ไม่ได้อยากได้นะคะ secret เยอะมาก เราจะ อันนี้ไม่มีซองนะ ขายว่า เป็นจิ้งจอก เราจะเอาการ์ดออกนะเราจะให้ทุกคนดูการ์ด เดี๋ยวไม่เห็น ตัวเลย เออยังไม่เห็นแล้วเอาออกมาเลยหนึ่งสองสาม แตงโมตาร้องไห้น่ารัก